แต่จุดที่ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เปลี่ยนมุมมองคือเรื่องนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ย คิดกับมรดกว่าคือเรื่องของความตายนะครับ คือต้องรอตายก่อนนะครับ ลูกหลานเนี่ยถึงจะได้รับประโยชน์ ลูกหลานถึงจะสบาย ทำไมเราไม่ทำให้มรดกของเรานะครับ เป็น Living Legacy นะครับ เป็นมรดกที่มีชีวิตอยู่ ไม่ต้องรอตายนะครับ แม้กระทั่งตอนเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย มรดกก้อนนี้นะครับ เงินก้อนนี้เนี่ยก็สร้างประโยชน์สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวท่านเองหรือ ลูกหลานได้ ทุกท่านลองจินตนาการถึงเคสตัวอย่างนี้ดูนะครับ คุณอาทิตย์นะครับเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เป็นเจนหนึ่งเนาะ ปัจจุบันก็อายุ 60 แล้ว นะครับ แล้วก็อยากจะเกษียณตัวเองแล้วนะครับ รวมถึงตอนนี้ก็มีหลานตัวน้อยๆแล้วนะครับ คุณอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง นะครับ ที่เป็นของที่จัดเตรียมไว้นะครับ แต่ว่าไม่อยากมอบเงินก้อนเนี่ยให้กับ ลูกๆทันทีเนาะ เนื่องจากกลัวว่าลูกๆเนี่ยจะบริหารเงินไม่เป็นนะครับ ด้วยความรักเนาะท่านก็กังวลนะครับ หรือว่ากลัวเงินจะหมดซะก่อนเนาะ ดังนั้นคุณอาทิตย์เนี่ยจึงเลือกที่จะนำเงินก้อนนี้นะครับ ไปวางไว้กับ AIA Elite Income Prestige โดยสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าท่านก็วางแผนชำระเบี้ยปีละ 10 ล้านบาท เป็นเวลา 5 ปีนะครับ ดังนั้นเบี้ยรวมนะครับที่ชำระเข้ามาในกรมธรรม์ประกันชีวิต AIA Elite Income Prestige เนี่ยจะรวมเป็น 50 ล้านบาท ซึ่งสำหรับเงินก้อนนี้นะครับที่คุณอาทิตย์ได้รับกระแสเงินสดทุกไตรมาสเนี่ยคุณอาทิตย์ก็เลือกที่จะบริหารเงินก้อนเนี่ยเสมือนเงินขวัญถุงนะครับ หรือเป็นอั่งเปานะปีละล้าน2ล้านนะครับ ให้กับลูกหลานได้ทุกปีหรือทุกไตรมาสก็ได้ ซึ่งลูกหลานเนี่ยก็อาจจะเลือกนำไปใช้เป็นจ่ายค่าเทอมให้กับหลานๆก็ได้นะครับ หรือนำไปท่องเที่ยวทริปครอบครัวประจำปีก็ได้ นี่แหละครับคือ Mind Shift ในการวางแผนการส่งต่อแบบ Living Legacy นะครับ คุณอาทิตย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องรอนะครับ ให้ท่านเสียชีวิตไปก่อนถึงจะเป็นผู้ให้ได้นะครับ แต่ การที่ท่านทำ AIA Elite Income Prestige เนี่ยทำให้ท่านสามารถมีจุดยืนเป็นคุณปู่ผู้ใจดีนะครับ มีเงินขวัญถุงมีอั่งเปาให้กับลูกหรือหลานเนี่ยได้ในทุกๆไตรมาส ท่านได้เห็นลูกหลานนะครับ มีความสุขกับเงินของท่านที่ท่านให้ไปเนี่ยในทุกๆปีนะครับ โดยไม่ต้องรอให้ท่านจากไป หรือแม้สุดท้าย ถึงวันที่ต้องจากไปจริงๆนะครับ มรดก หรือความมั่งคั่งอีกก้อนใหญ่นะครับ ก็พร้อมจะส่งต่อให้เป็นก้อนปิดท้ายอีกก้อนหนึ่งด้วย